ทุกประการทุกท่านนะด้วยบารมีหลวงพ่อคงคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยค้าขายเจริญร่ำรวยทุกท่านนะเฮงเฮงรวยรวย โมทนาสาธุนะครับ เชิญครับท่านที่ยังไม่ได้มาสลักชื่อนะเชิญนะครับ เรามีจิตศรัทธาเท่าไรใส่ลงไปเท่านั้นนะนี่นะครับ ให้ท่านทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะแรงศรัทธาจริงๆนี่นะ โมทนาสาธุ เวลาท่านสวมรองเท้านะผมเตือนไว้นิดหนึ่ง ได้เลยนะวัตถุมงคลด้วยนะท่านที่จะแลกสตางค์นะครับด้านวัตถุมงคลนี่ไปแลกได้เลยนะครับ แบงค์ใหญ่แลกแบงค์เล็กได้แต่แบงค์เล็กมาแลกแบงค์ใหญ่คงไม่มีนะครับ เชิญทุกท่านนะ โอ้โห ผมพูดไม่ถูกเลยวันนี้ เดินมองดูก่อนคุณยาย ถ้าใช่ของคุณยายก็ใส่ไปเลยนะ ที่บันไดนะคุณยายจ๋าเจอเลยจ้า เพราะคนนี้ประกาศไปก็ไม่รู้เพราะเขาถอดขึ้นกุฏิสงฆ์ไปแล้วนะครับคุณยายเดินมองเอา ถ้าจะรอประกาศเดี๋ยวต้องรอสักครู่ให้ลงมาพร้อมๆกันนะ นะครับมองให้ดีก่อนเพราะเราไม่ได้ตั้งใจบางทีคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับแต่เบอร์อาจจะผิดกันนิดหน่อยนะเพราะนั้นท่านมองนะแล้วเราก็ลองสวมดู ประกาศตั้งนานไม่ได้ยินเหรอ ประกาศตั้งนานแล้ว อ๋อ กำลังไหว้หลวงพ่ออยู่ครับกำลังอธิษฐานอยู่ โมทนาสาธุ นะ ทานมากทานน้อยบอกเจ้าหน้าที่เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะ
ลงมาไปก่อนไป
ได้ไหม ถวายพระป่านะครับ เชิญด้านบนกุฏินะมหา ศรีสยาม ที่นำมาสำรองนี่หมดไป500 ฝาแล้วนะสาธุชนยังอยู่อีกเยอะเลยนะครับ
สัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา สีลาปา